มาแล้วครับ
มาแล้วนะไป ช่วยหิ้วเอาเอาเอาหิ้วหิ้วหิ้วกระป๋องไอ้นี่ยังหินยังหิ้วแล้วนะโอเค ได้หิ้วได้เลยเพราะว่า ถ้าเกิดแบบงำเยอะอะไรต่างๆจะได้หลุดเลยหิ้วไปเอามันหนักไปหินเนี่ย ลอยไปเออข้างๆเห็นไหมหิ้ว
ไปแล้วคนละสอง
คนละสองกระป๋องไว้ละโอ้ยหลายกระป๋องก็ได้ไอ้เนี่ยหิ้วนะ เออ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาข้างๆอยู่เอาหินไปลอย แบ่งเบาภาระช่าง นะอ๋ออันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูป้ายดีกว่านะ เรียกว่าไอ้นี่ เอาไปคนละกระป๋อง สองกระป๋อง เอา เอาไปเลย ยกไป เอาเยี่ยมมานี่ ใครทำใครได้ของพวกนี้เออ ถูกว่ามันก็ทำให้วัดนั่นแหละ อ่ะ ขอบคุณมากเลย ถ้าใครมาร่วมร่วมได้นะร่วมบุญอะไรต่างๆก็ร่วมได้นะ ใครไม่มีตังค์ก็ออกแรง ผมไม่มีตังค์ก็ออกแรงเอาไป นะ ออกแรงไปเรามาดูติดป้ายดีกว่า นะป้ายเสร็จแล้วดู เราเอาหินมาไว้ข้างๆนี่นะโรยไว้ข้างๆจะได้ไม่นี่อันนี้ท่านคุณซื้ออยู่กับเรามานาน นะจนงานจะเสร็จละ อันนี้ป้าย พระภิกษุสงฆ์ที่มาอยู่วัดเขาเหล็กขุนกวีอนุสรณ์ต้องเป็นพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบทั้งกายวาจาและใจไม่เป็นพระทุศีลถ้าพระรูปใดปฏิบัติชั่ว กายเป็นพระแต่มีจิตใจเป็นเปรตจ้องทำลายพระพุทธศาสนาขอให้พระรูปนั้นชิบหายและบรรลัยอยู่วัดแห่งนี้ไม่ได้ พระขุนกวีทิตายโนยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะอันนี้ ป้ายแรกป้ายที่สอง นะ อันนี้ ก็ เจ้าของที่นางอะไรวะเนี่ยนางพัฒนันพิสมร นาย อดิศักดิ์พิสมร นาย อะไรวะเนี่ยเสน่ห์
เสน่ห์เสน่ห์คำเกิด
เสน่ห์ขำเกิดนางเพนสิริขำเกิด อุทิศ ที่ดินจำนวนหกไร่ให้อาจารย์พดุงพิสมรเพื่อสร้างวัดเขาเหล็กขุนกวีอนุสรณ์อันนี้คือผู้ที่อุทิศที่ดินให้จำนวนหกไร่นะอันนี้ต้องขอบคุณเขาถ้าเกิดไม่มีคนให้ที่ดินผมก็ไม่สามารถทำเป็นวัดได้ นะต้องขอบคุณครอบครัวพิสมรนะเขาเรียกว่าตระกูลพิสมรนี้ถ้าไม่ได้เขาก็คงไม่มีวัดเขาเหล็กแห่งนี้ถ้าไม่ได้เขาผมก็คงสร้างวัดไม่ได้ก็คงจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมเพราะเจ้าของที่นะยอมมอบที่ดินอีกสองไร่ให้ตอนแรกมีประมาณสี่ไร่แล้วมอบอีกสองไร่ก็เป็นป้าย นะเป็นป้ายที่ว่าผมทำเพื่อเขานะแล้วก็เป็นอนุสรณ์ของเขามันเป็นความสบายใจนะก็ถ้าเกิดมาวัดก็จะเห็นนะป้ายแห่งนี้นะบริเวณสองมุมตอนแรกว่าจะไว้ฐานพระมันไม่เด่นตรงนี้เด่นดีทางเข้านะไปเรามาดูข้างในดีกว่า ดูด้านใน ด้านในกระเบื้องก็นะ คิดถึงราชบุรีกันยังเนี่ยช่างปูกระเบื้อง ถ้าเกิดคิดถึงแล้วก็ปูให้ไว นะ ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะไหนไหนนะ ดู ความสวยสดงดงามนะเดี๋ยวถ้าเกิด ว่างๆก็ไปเอาที่แขนนะแบบไอโมชอบนะ แบบไอโมก็ได้นะเออ เขามาช่วยงานฟรีๆเลยผมก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนก็จะเป็นสักยันต์ให้เขาแบบฟรีๆด้านหลังนะเอออันนี้เดี๋ยวขอโชว์รอยสักนิดนึงก็ได้มามามาโชว์รอยสักหน่อยครับเข้ามาอันนี้รอยสัก คือเขามาช่วยช่วยด้วยใจนะผมก็ตอบแทนด้วยการสักยันต์ให้แบบฟรีๆแล้วก็จะให้ที่แขนเขาอีกนะคือมาทุกวันมาตั้งแต่เริ่มสร้างจนปัจจุบันเขาก็ยังมาอยู่อนาคตนี่ได้เป็นเทวดาแน่นอนนะอันนี้ดูลาย อันนี้บริเวณปู ปู กระเบื้องแต่สวยอะไรเนาะ ได้อยู่เข้ากับผ้าเลย เดี๋ยวรอกระเบื้องห้องนอนผมก่อนผมไปเลือกเอง กระเบื้องแล้วก็สุขภัณฑ์ระวังเราไปดูที่ปั้นท้าวเวสสุวรรณดีกว่าอันนี้ พี่ช้างนะตอนนี้ยัง ไม่หยุดเลยจาก ออกเหล็กตอนนี้มาทาสีแล้ว นะดู มันเลยตัด ทาสีเป็นสีครีมเห็นไหม ทุกอย่างสีที่กระป๋องอะไรสองพันเท่าไหร่พี่ช้าง พันเจ็ดตกสองพันสีนะทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดนะใครจะร่วมบุญก็ร่วมได้นี่ปูนเสือไม่รู้จะพอหรือเปล่า สั่งอีกไหม ปูนเสือก็ไม่พอก็ต้องสั่งอีกคือมันก็คือเงินอ่ะสั่งมาปูกระเบื้องอ่ะดูป่ะอันนี้คือกระเบื้องอย่างดีนี่ กระเบื้องชนิดเคลือบขัดขอบอะไรต่างๆนั่นแหละแค่นี้ ยาวขนาดนี้พลึดเลย พอกระเบื้องรวมรวมปูนรวมต่างๆก็หกเจ็ดหมื่นแล้วกับแสนแล้วแค่นี้แค่ปูแค่นี้ เกือบแสนแล้ว มันไม่รวมสีรวมอะไรเราไปดูพระใหม่ดีกว่าปั้นท้าวเวสสุวรรณโนอันนี้ก็เอาหินช่วยขนอยู่ ต่างคนต่างมีหน้าที่ดูวิวนะค่อนข้างที่จะสวยมากเลยวิวชอบ ดูข้างซ้ายเป็น พ่อควาย แล้วมาถ่ายรูปได้นะควาย นะเออบรรยากาศลมลมเย็นนี่เราก็เทปูนรับเห็นไหม อันนี้เป็นแท่นของ องค์เจ้าพ่อเขาเหล็กนะเจ้าพ่อเขาเหล็กจะอยู่ตรงนี้บริเวณนี้ตั้งไว้นี้นะ เออ อันนี้ก็จะเป็นแท่นหรือว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดจะปั้นหน้าก็ได้ พระเวท เดี๋ยวจะปั้นในตัวหนาๆเป็นโครงเป็นแรงต่างนะ องค์ท่านอ่ะอันนี้ มีกระบองมีแรงต่าง อันนี้ก็ มีเส้นผมของผมได้มั้งเนี่ยใช่ไหม ยังยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมเดี๋ยวจะมีเส้นผมผมอีก เออโอเคได้อยู่ อันนี้อะไรนะทุกอย่างเขามีหน้าที่เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องปูกระเบื้องนะอย่าลืมเลย ต้องสั่งกระเบื้องมาเผื่อดูมันอาจจะใช้สีสีอื่น พอเสร็จแล้วค่อยปูกระเบื้องทีหลัง นะค่อยไล่เอา ก็ ใครที่ร่วมบุญมาเรามาดูด้านหลังดีกว่าว่าเสร็จยังไงดูแบบมุมไกลบ้างหลังคาวิวไกลๆดู มีคนเห็นแต่ข้างในไม่เคยเห็น วิวด้านนอกถ้าเรา ติดตามผมมาตั้งแต่แรกตอนสวดมนต์จะเห็นเลยไม่ใช่แบบนี้ นะ นั่นดูตอนนี้ สวยงามไหม บริเวณด้านหน้า ทาสีเรียบร้อย นะสีสันอะไรต่างๆทาเรียบร้อยนะเราดูบริเวณด้านข้างบ้างดีกว่าไป ด้านข้างรีวิวแล้วญาติโยมไม่ไม่ใช่ ลูกศิษย์กู
แปดร้อยสามสิบกว่าครับ
แปดร้อยกว่านะดูก่อน ไปเรื่อยความภูมิใจเว้ย นะ ด้านข้างก็ทาสีแล้วเห็นไหมกำลังเอาหินมาโรยข้างๆจะได้ไม่เลน นะ เริ่มหิ้วกันใครมาช่วยหิ้วหินก็ได้นะมาหาเนี่ย นะเออมาช่วยหิ้วไว้อะไรได้ ช่วงนี้ราชบุรียังไม่เปิดนะครับ มาอยู่อุตรดิตถ์อยู่ตอนนี้ไม่ได้มีเมียอยู่นี่แต่มาตั้งวัดนะ เอา เลอะเลย เราดูด้านหลังนี่วิวด้านหลัง นี่ก็ทา ทาสีกัดขอบกัน สวยงาม เนี่ยมันอิ่มบุญเว้ยอย่างเงี้ยเรียกอิ่มบุญ นะ สวรรค์เขารู้ เทวดาเขารู้นะเวลาในการสร้างระยะเวลามาหนึ่งเดือน นะ หนึ่งเดือนทำให้โลกเห็นเลยว่าเราทำได้นี่ดูมุมด้านหลังก็ปิดเรียบร้อยแล้ว นะ ไม่มีทำช่วยๆเออจิตรกรรมฝาผนังมาเขียนได้ไหนว่าจะมาไงวันนี้มาอะไรแล้ววะเนี่ย จันทร์อังคารวันนี้มันเออไว้เอายัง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  ที่จะมาเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวมาได้นะเข้ามาได้เลย นะเดี๋ยวจะมาเบิกค่าสีค่าอะไรต่างๆมาเบิกกับผมได้เดี๋ยวผมจัดการให้อันนี้จิตอาสานะเว้ยกูไม่ได้จ้างนะหาเห็นทักมาบานเลยนะจ้างผมไหมจ้างผมไหมไม่มีเงินจะจ้างแล้วนะ มึงหัดแบ่งปันบ้างหัดช่วยบ้างนะพรสวรรค์มึงมีอยู่แล้วไอชิบหายแค่เสียสละแค่เวลาอย่างเดียวบางคนอ่ะพรสวรรค์มีฟ้าประทานให้ในการวาดรูปสวยนะไองานสาธารณะหรือว่าไองานที่เป็นงานบุญเนี่ยไอเหี้ยคิดตังเนี่ยนะชาติหน้ามึงก็คงไม่มีไอพวกพรสวรรค์แบบเนี้ยนะไอคนที่มีพรสวรรค์ มาช่วยกันมาร่วมกันมันจะได้เสริมสร้างพรสวรรค์มึงเนี่ยให้มึงโด่งดังและมึงมีชื่อเสียงนะ หัด นะคิดเรื่องอะไรอ่ะอย่าหวังผลประโยชน์บ้างแล้วกันนะคนที่มาด้วยใจก็มาบางคนทักมาจ้างเท่าไหร่เหี้ยอะไรกูไม่จ้างหรอกนะเออ มันมีตังค์ <laughs> นะอันนี้คือด้านหลังนะก็ขอบคุณแล้วกันนะอนุโมทนาบุญทุกท่านเลยแล้วกันขอให้ร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จในชีวิตนะคิดสิ่งใดขอให้สมหวังอย่าเจ็บอย่าจนแล้วกันนะใครจะร่วมบุญก็ร่วมเข้ามาได้นะก็ เอาไปหล่อพญายมราชด้วยนะตอนนี้นะผมก็ยังไม่ได้นะเก็บเงิน หล่อเท่าไหร่โชคดีที่ป้าคณิษฐาเนี่ยนะเขา ร่วมบุญมากับผมนะก้อนหนึ่งนะสองแสนห้าสำหรับการหล่อพญายมนะเป็นเป็นเจ้าภาพหลักสองแสนห้าแล้วแต่ว่ามันน่าจะเพิ่มมากขึ้นกว่านั้นนะก็ ขอบคุณขอบใจอ่ะโอเค